ครับ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ เพราะว่าในทุกๆ ปีนะคะ เราจะเห็นสถิติของคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่างๆ แล้วก็ต้องสูญเสียชีวิตได้เป็นจำนวนมาก อย่างผู้หญิงเองมะเร็งที่ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะ นั่นก็คือมะเร็งปากมดลูกด้วย ล่าสุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้มีการตั้งเป้าฉีดวัคซีน HPV นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันมะเร็งปากมดลูก ให้กับผู้หญิงที่มีอายุ 11-20 ปีค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ 5/2566 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เห็นชอบค่ะเร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส HPV เป็นหนึ่งในนโยบายควิกวินนะคะมะเร็งครบวงจรเร่งรัดการฉีดวัคซีนสำหรับผู้หญิงที่มีอายุ 11-20 ปี มีเป้าหมายการฉีดอยู่ที่ 1 ล้านโดสในระยะเวลา 100 วัน นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม 2566 เนื่องจากว่าโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ ถือว่าเป็นมะเร็งที่พบในผู้หญิงไทยสูงเป็นอันดับที่ 2 รองจากมะเร็งเต้านม โดยใน 5 ปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยรายใหม่ปีละประมาณ 6,500 คน แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตประมาณปีละ 2,000 ราย มะเร็งชนิดนี้นะคะเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ที่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน แต่ว่าต้องฉีดตั้งแต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ จะมีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 90% ส่งผลให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกใน 10-20 ปีข้างหน้าได้ค่ะ
ประเทศไทยจึงมีการฉีดวัคซีน HPV นะครับให้กับเด็กหญิงชั้นป.5 หรือว่าอายุ 11 ปีนะครับตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 การฉีดเนี่ยต้องฉีด 2 เข็มระยะห่าง 6-12 เดือน อย่างไรก็ตามนะครับการฉีดในช่วงอายุหลังจากนั้นเนี่ยยังสามารถป้องกันการติดเชื้อ HPV ได้ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเด็กป.5 ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะอยู่ชั้นม.5 หรืออายุ 17 ปี ดังนั้นการขยายกลุ่มเป้าหมายไปถึงอายุ 20 ปี จึงเหลือเพียงกลุ่มอายุ 18-20 ปีครับที่อยู่ชั้นป.5 รวมไปถึงจะเร่งฉีดเก็บตกในกลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปีที่ยังได้รับการฉีดไม่ครบด้วยล่ะครับ